ตอบตกลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไอ้ตอบตกลงมันมันมันคงไม่ใช่ moment นั้นหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาพิสูจน์ตัวมาตลอดมากกว่าค่ะว่าเขาบอกอะไรไว้แล้วเขาก็ทำตามในสิ่งที่เขาพูดแล้วเขาก็เสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ
ถามถึงข่าวดีค่ะ ตอนนี้
ค่ะ
คืบหน้าถึงไหนยังไงบ้าง
ก็คืบค่ะ <laughs> คืบแล้ว
ยังไงครับพี่จ๋าถึงไหนแล้วครับมีการพูดคุยหรือได้ลงได้เลิกอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ได้เลิกแล้วค่ะ
บอกเมื่อ
เป็นช่วงไหน
ค่ะ
ไหร่ครับ
พอจะบอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะร่อนการ์ดค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะคะ
เอ่อย้อนย้อนไป moment moment วันนั้นก่อนค่ะ จริงๆมันเป็นไงคะความประทับใจในวันนั้น
ก็ ความประทับใจเหรอคะก็คือจ๋าจะเลยเลยวัยที่มันจะแบบตื่นเต้นอะไรแบบมากๆไปแล้วอะนะคะคือโตแล้วก็รู้สึกอุ่นใจแบบอบอุ่นแล้วก็คนที่มาร่วมด้วยก็เป็นเพื่อนที่แบบรักเพื่อนที่สนิททางนั้นเลย
ครับมัน
moment ตรงนั้นเขาพูดอะไรถึงพี่จ๋าแบบยอมตกลง ตอบตกลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไอ้ตอบตกลงมันมันมันคงไม่ใช่ moment นั้นหรอกแต่ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาพิสูจน์ตัวมาตลอดมากกว่าค่ะว่าเขาบอกอะไรไว้แล้วเขาก็ทำตามในสิ่งที่เขาพูดแล้วเขาก็เสมอต้นเสมอปลายอะ
อืม กับทริปนั้นเราตังหงิดเออตังหงิดใจไหม
จริงๆเราพอจะรู้ ระแคะคายระคายล่วงหน้าไหมหรือว่าเป็นเซอร์ไพรส์เลยอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันยังไงว่าเขาจะขอ
มันก็มีมันก็มีรู้สึกอยู่บ้างค่ะเพราะว่าเอาจริงๆเขาโกหกจ๋าไม่ได้หรอก <laughs> ค่ะ
คือไม่เนียนใช่ไหมครับ
ไม่เนียนแต่ว่าแต่ว่าเหมือนกับถ้าเรารู้สึกแบบจิ๊ดนึงเราเราคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องดีเราจะไม่ถามดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแต่เขาบอกเราว่าไปทำอะไรทริปนั้นทำไมถึงแบบอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ต้องไปคุยกับเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเพื่อนๆอ่ะก็คุยกับเขาคือจริงๆแล้ว
อืม
detail ต่างๆอ่ะมันเป็นเพื่อนๆคุยกับเขาค่ะ
อืม
แสดงว่าเราก็เอะใจตั้งแต่ตอนไปแล้วว่าแบบต้องมีอะไรแน่เลย
แต่ว่าเราไม่ได้ก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นคือจ๋าไม่ได้รู้ว่าแบบโหมันจะมีอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคือคือเหมือนกับจ๋าก็คุยกับเพื่อนนิดนึงแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องรู้หรอกไปถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออถ้าเกิดเราอยากจะ happy นะก็ไม่ต้องไปรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือพอเราเอะใจอย่างเงี้ยความพร้อมเราอะครับเรื่องการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมตัวทุกวันเลยไหมหรือยังไง
เราทราบไว้ก่อนไหมครับว่าอย่างเงี้ย
ไม่คือเตรียมตัวคือชุดที่เห็นน่ะคือเสื้อขาวคือที่ใส่ปกติมากางเกงยีนขาดและรองเท้าแตะ คือขอบคุณ
เออ ครับมีเสียน้ำตาไหมครับกับโมเมนต์นั้นที่เขาแบบคุกเข่าขอแต่งงาน
เออตอนแรกก็ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้มองภาพตัวเองว่าจะมีแบบน้ำตาร่วงนะคะแต่ว่าเอาจริงๆก็ก็มีแหม่ๆอยู่
นั่นเกี่ยวเพราะว่าเป็นเพื่อนๆด้วยไหมครับเพราะว่าเพื่อนๆก็กรี๊ดกร๊าดอยู่กับโมเมนต์นั้น
ก็นิดนึง
อืม
มีคำพูดประทับใจอะไรบ้างคะตอนนั้นที่พูดกันถึง
ให้กับ
เอ่อถ้าถามจ๋าว่าเขาพูดอะไรบ้างมันมันมันก็คงหลายอย่างแต่ว่าที่หลักๆที่จ๋ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วประทับใจจ๋ามากน่าจะเป็นเรื่องของเขาบอกว่าเขารับปากอะไรไว้เขาก็จะ ทำให้ได้ทุกอย่างถึงแม้มันจะมาทีละอย่างก็จะพยายามทำให้ครบอะค่ะ
เขามีโอกาสได้เข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่พูดถึงเรื่องนี้หรือยังคะ
มีแล้วค่ะจริงๆก็คือเจออยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
คุณ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างคะ
พ่อคุณแม่เรา อ่า
มีฝากฝังอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ่าคือคุณพ่อคุณแม่ก็ดูมาตั้งแต่ต้นๆนะคะว่าแบบเขาจะจัดการกับชีวิตได้ดีไหมจะดูแลเราได้ดีหรือเปล่าค่ะก็คบกันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่อยู่แล้ว
เขาบอกคุณแม่ว่าคุณแม่เราก่อนไหมว่าจะขอเราในทริปนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยอันอันนี้น่าน่าจะไม่น่าจะไม่ได้บอก
เขาได้มีการเตรียม
ก็คือเป็นการเข้าไปคุยหลังจากที่
อ๋อก็คือ หลังจากที่ขอไปแล้ว
อ๋ออ๋อไม่ใช่หมายความว่าเขาเคยคุยอยู่แล้วว่าแบบจริงจังแค่ไหนก็เคยคุยค่ะแต่ว่าคงไม่ได้มาบอกว่ากำลังจะไปขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากนี้ก็คือพอจะบอกได้ไหมเห็นว่าได้เลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันท่องวันแต่งเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรีบบอกเลยเพราะว่า เลิกดีมาเร็วมากเลยค่ะ
เตรียมตัวทันไหมคะตัวพี่จ๋า
เอ่อ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะฉุกละหุกค่ะแต่ก็แต่ก็จ๋าก็กะว่าไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าปีนี้แน่
ไม่ใช่เดือนหน้า
แสดงว่านี้เนี่ย
เดือนหน้า
ไตรมาสแรกไตรไตรมาสแรกนี้ไหมคะในไตรมาสแรกนี้จะได้เห็นข่าวดีไหมกัน
ไตรมาสแรกเนี่ยค่ะ